แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้า
ศาสตร์ของพระราชาโคกหนองนาสุโขทัย
ที่คุ้มกันยามมีภัย
รอดพ้นมหาอุทกภัยได้อย่างน่าทึ่ง
นี่คือศูนย์รวมดวงใจ
โคกหนองนาโมเดล
ไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน
คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ทรง เพียรเรียนรู้
ที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆโคกหนองนาโมเดลเป็นการ
ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง
ที่ให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเอง
ตามรอยพระบิดา
โดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้มันสำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบ
พัฒนา
โคกหนองนาโมเดลซึ่งเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์
สยามให้รุ่งเรือง
และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืนโดยมีองค์ประกอบดังนี้
มหาวชิราลงกรณ์
หนึ่ง โคกพื้นที่สูง
ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน
ดินที่ขุดทำหนองน้ำนั้นให้ทำมาทำโคกบนโคกปลูกป่าสาม
เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน
อย่างประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาทำให้พออยู่พอกินพอใช้
ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน
พอร่มเย็นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐาน ก่อนเข้าสู่ขั้น
ด้วยจิต
ก้าวหน้าคือทำบุญทำทานเก็บรักษาค้าขาย และเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย ปลูกที่อยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศ สอง หนอง หนองน้ำหรือแหล่งน้ำ ขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็น และเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม หลุมขนมครก ขุดคลองไส้ไก่ หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่ เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่ เพิ่มความชุ่มชื้นลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ ทำฝายทดน้ำ เพื่อเก็บน้ำเข้าไว้ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะเมื่อพื้นที่โดยรอบไม่มีการกักเก็บน้ำ น้ำจะหลากลงมายังหนองน้ำและคลองไส้ไก่ให้ทำฝายทดน้ำเก็บไว้ยามหน้าแล้ง พัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ทั้งการขุดลอกหนองคูคลองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง และเพิ่มการระบายน้ำยามน้ำหลาก สาม นา พื้นที่นานั้นให้ปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้าน โดยเริ่มจากการฟื้นฟูดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ยั่งยืน คืนชีวิตเล็กๆหรือจุลินทรีย์กลับคืนแผ่นดิน ใช้การควบคุมปริมาณน้ำในนาเพื่อคุมหญ้า ทำให้ปลอดสารเคมีได้ ปลอดภัยทั้งคนปลูกคนกิน ยกคันนาให้มีความสูงและกว้าง เพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมปลูกพืชอาหารตามคันนา โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ได้มีการขับเคลื่อนโคกหนองนา ตามแนวทางโคกหนองนาโมเดลทุกหมู่บ้าน